นี่คือช่วงเวลาที่ทุกท่านตั้งตารอคอย Ladies and gentlemen please welcome Magcargo ปุ๊บ อุ๊ โอ้โห สวยงาม อือหือ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้องมหาเทพนะฮะสำหรับแพ็คใหม่นะ ก็คือเจ้าหอยทากไฟ Magcargo นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าการ์ดใบนี้เล่นสนุกมากเลยนะฮะก่อนอื่นเรามาดูความสามารถของน้องกันเลยดีกว่านะฮะ น้องเป็นโปเกมอนร่าง 2 นะครับผมเลือด 120 นะฮะธาตุไฟ ถ้าโจมตีของเขานะฮะจะใช้ 2 จี้เนาะจากนั้นจะทำการสุ่มโปเกมอนตัวอื่นนอกจากตัวเองนะฮะเป็นจำนวน 3 ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งที่สุ่มนะฮะก็จะโจมตี 50 ก็จะทำให้ damage รวมสูงสุดที่ทำได้นะฮะก็คือ 150 เลย ความสามารถมันจะคล้ายๆกับไคริวร่างปกติเนาะหรือว่าไอตัวดิกด้าน้ำนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีอยู่นะฮะก็คือการสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มทั้งสนามเลยนะยกเว้นตัวเอง นั่นหมายความว่าเพื่อนของเราที่อยู่บน bench นะฮะก็มีโอกาสที่จะโดนท่านี้ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นท่าที่มีความเสี่ยงนะฮะแต่ถ้าลงหัวคู่ต่อสู้ทั้ง 3 เม็ดเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆนะฮะใช้แค่ 2 จี้ด้วย ซึ่ง deck ในวันนี้ของเรานะฮะเราก็จะเล่นแค่น้อง Magcargo เลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าท่าของมันเนี่ยจะสุ่มลงหัวเพื่อนเราบน bench ได้ด้วยเนาะทำให้เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะนะฮะใช้แค่ตัวมันเองนี่แหละก็สามารถแบกได้ละ โดยที่เราจะมีการ์ดใหม่นะฮะก็คือ Rescue Scarf นะฮะที่เมื่อโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้ตายนะผมมันจะทำให้เด้งกลับขึ้นมือเนาะแทนที่จะลงสุสานนะฮะก็จะสามารถทำให้เรารีไซเคิลตัวหอยทากของเราได้เรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะแพ้ วิธีการเล่นของ deck นี้ไม่ยากเลยนะฮะเราการันตีเปิดด้วยสลักมาอยู่แล้วเนาะเราก็พยายามจั่วให้ได้ Magcargo ไวที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอโอโนหรือว่าใช้โปเกมอนคอมมูช่วยนะฮะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องรีบลงสลักมาตัวที่ 2 บน bench นะฮะเอาไว้ตอน Magcargo เราใกล้ตายหรือว่าจี้เราเหลือแล้วเนาะเราถึงจะลงไป เพราะว่าถ้า Magcargo มันสุ่มตีตัวด้านหลังเนี่ยนอกจากเพื่อนตัวเองจะเจ็บแล้วนะฮะมันจะทำให้คู่ต่อสู้โดน damage เมาลงด้วยเนาะแล้วก็อีกใบก็จะเป็น Silver การ์ดใหม่นะฮะที่เราจะได้ 2 มือคู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็เลือกเอาการ์ด support 1ใบของเขาเนี่ยกลับเข้ากองนะครับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck ไม่ยากเลยนะฮะเล่นง่ายซิ่งมากนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือนั่นแหละมันเป็นการสุ่มเนาะบางครั้งมันอาจจะโดนตัวที่เราไม่ได้ต้องการนะฮะก็อาจจะทำให้เซ็งๆได้นิดหน่อยซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่น rank ให้ดูนะฮะผมบอกเลยว่าสู้พวก deck meta ได้นะฮะถ้าดวงดีนะวงเล็บเล่นค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวอย่างเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับและก่อนที่จะไปชม gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปู โอเคฮะเริ่มคนที่ 2 เจอกับพลังจิตเนาะสตาร์โตไปเลยฮะ อ๋อฮะเป็นอะไรเอ่ยโอเคว่าแล้วต้องเป็นอีบุย อือฮึโปเกบอลฮะ จึ๊บ ผมจะโดน ทิ้งมือปะผมติดไปเลยแล้วกันฮะ Rescue Disturb ตืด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 แล้วก็ตีไปเลย นี่แน่ เขาจะแปลงร่างเลยหรือเปล่า อายุ โอเคอ๋อเป็นตัวนี้แฮะ อ่าฮะติดเคปนะฮะ ติดตัวนี้ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็ไม่พ้น ระยะโจมตีอยู่ดี อ่าฮะ ชึบ โอเคฮะ ผมฮีลไปเลยนะ ให้เลือดแบบเต็มๆไว้ก่อนดีกว่า ไม่ขออะไรมากขอแบบ EX ตายตัวหนึ่ง โอ้โหยิงแบบกระจาย damage อีกแล้ว อือฮึ เธอน่าอยากได้ Research อะ Can you give me Pokemon Research please โอเคฮะ ยังไงต่อสี อือฮึ ตี70โอเค จึ๊บ อือหือบอกขอ research ก็ได้ research ว่ะน่ารักมาก มา นายจะยิงตัวไหนก็ได้แต่นายห้ามยิงพวกเดียวกัน เข้าใจไหม ฮึบ ตีมัน ปูเข้าไป อ้าวเอ๊ะ ก็ได้อยู่แหละ ถือว่าได้เปรียบนะ ขออย่างเดียวอย่า <laughs> เอ้ย แก๊งอีบุยหรือจะสู้หอยทากไฟของผม สวยงาม มาจ้าเริ่มคนแรกนะฮะ เจอไฟ ใจเฟอร์ โอเค เป็นลิซาด้วนนะ อ่าฮะ มาผมโปเกบอลไปเลย แล้วก็ เป็นเทิร์นโดไปก่อนฮะ อือฮึ โอเคผมติดไอ้นี่ไปก่อนนะ แล้วก็ตีเขาเลยดีกว่าผมคิดว่า อ่ะ นี่แน่ ยังไงเธอหน้าถ้าเขาแปลงร่างเขาก็ต้อง ไอ้นี่ไว้หนึ่งตานะฮะ ติดเคฟอ่ะฮะ ยังแปลงไม่ได้เหรอ โอเคสวยงาม เอาล่ะ นี่คือช่วงเวลาที่ ทุกท่าน ตั้งตารอคอย Ladies and gentlemen please welcome Magcargo ปุ๊บ ก็ยังดี ดีกว่าใส่ทุกอย่างให้ตัวเดียวนะฮะ โอเคมันเริ่มแล้ว แต่ถ้านายไม่มีฮีลนายก็แพ้นะ เอ้า นายรู้หรือเปล่า ว่าที่หอยทากของฉันน่ะ มัน เฮ้ย หอยทากเราเอาเรื่องว่ะ ลิซาดอนก็แพ้ เอาเรื่อง โอเคฮะเริ่มคนที่2เจอต่อสู้ เจอต่อสู้จังงั้นหรือ อ่าฮะโอเคฮิตมอนลีเราไม่กลัวนะฮะเราไม่ลงตัวหลังง่ายๆอยู่แล้ว โอ้แต่พอเป็น ไอตัวนี้แอบน่ากลัวละ อือฮึ Research นะฮะ ถ้าเขาแปลงร่างได้ไวนี่ ผมจะเศร้านะถ้าเขาแปลงไอเนี่ย โอเค งั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ Red Card นะฮะ แล้วก็ Silver ไปเลย อ่าฮะโอเคมี Aerodactyl ร่างปกติ ซึ่งถือว่าไม่ได้น่ากลัวนะฮะ อีกอันหนึ่งคืออะไรนะลืม ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ถ้าเป็นร่างนี้ยังได้อยู่นะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยเราแปลงร่างได้ อ่าฮะ เดี๋ยวผมขออย่างนี้นะ Magcargo ฟัง brief ก่อนนะลูก ยิงตัวนี้2ฮิตแล้วก็ยิงตัวนี้1ฮิตนะ ไม่ยากเกินไปใช่มุ้ย Research ไปก่อน จุ๊บจับโอเค ไม่ยากเกินไปเนาะหนูฟัง brief ดี อันนี้2ฮิตจุจุแล้วก็อันนี้1ฮิตจุ1โอเคลุย ปุ๊ เอ้ยเดี๋ยว เหมือนมันจะสลับกัน นิดนึงหรือเปล่าน้อง Magcargo คือ2ฮิตอะคือฝั่งซ้าย ฝั่งขวาแค่ฮิตเดียว น้อง Magcargo ผิด brief ไปหน่อยนะ อ่าฮะ โอเค เอาล่ะจังหวะนี้นะฮะ เราไม่มีตัวสำรองด้านหลังด้วยเพราะงั้นแล้ว Magcargo ขออันนี้1ฮิตก็พอที่เหลืออะไรก็ได้ ตัวหลัง1ฮิตให้พี่ ได้ไหมโอเคสวยงาม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ น้องมันเอาเรื่องอยู่นะ มาเริ่มคนแรกนะฮะ เจอกับฟาร์มมืด ฟาร์มมืดจังงั้นหรือ ซูแบทหรือเปล่า โอเคไม่ใช่ เอ๊ะ ก็ไม่แน่นะ น่าจะเป็นแบล็กกี้หรือเปล่าเนาะ โอเค ผมใช้ซิลเวอร์ไปก่อนแล้วกันฮะ นายนะมี research หรือเปล่า โอ้โห มีตั้ง2ใบ บ้าบอ มือคุณก็สวยเกิน โอเค end turn ก่อนก็ได้ รอให้เขาใช้ research แล้วผมค่อยใบแดงเนาะ อือฮึ โอเค collect to อึ๊บ เดี๋ยวนะถ้าเขามีแบล็กกี้นี่ผมตายเลย แต่ถ้าผมทีมร็อกเก็ตแล้วทิ้งจี้เขาได้1นี่ ก็อาจจะพอได้อยู่ ใช่ ถ้าทีมร็อกเก็ตกันอันนี้มันทำงานอะนะ งั้นเอาเลยแล้วกัน ดิจี้ให้ผม1จี้ สวยงาม อือหือ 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 พอทีอย่างนี้ละ ทำงานดีเหลือเกิน จากนั้นนะฮะ เรดการ์ดไปก่อน เพื่อตัดมือของคุณ แล้วก็ ยิงไฟไป แบบเบาๆ โอเค มีดักไรนะฮะ อือหือ แล้วก็มีน้อง ซิฟิออน โอเค จึ๊บ มีอะไรที่จะฆ่าผมตายไหมเทิร์นนี้ ไม่น่านะ ใช่ ไม่น่าหรอก ยิงตัวไหนก็ได้ ยิงซูแบทตาย2ตัวก็ได้ ไม่ว่ากัน ปุ๊ โอ้โห สวยงาม I love that โอเคมีอีบุยมาอีกตัวนะฮะ โอเคคอนเซเด้ไปเลย เอ้ย มันชนะรัวอยู่นะ ไอ้น้อง Magcargo นี่มันโหดร้ายนะครับเนี่ย โอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ deck Magcargo เจ้าหอยทากไฟนะฮะบอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆเรื่องความแบบสะใจนี่ top tier แน่นอนยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับและก่อนที่จะจากกันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ